สวัสดีค่ะ หกสิบอัพ สุขภาพดีนาทีเดียวนะคะ ค่ะ วันนี้ ดูฟันเลย ถ้าไม่ได้ใช้ยาสีฟันเนี้ย คงต้องถอนแล้วก็ใส่ฟันปลอมไปแล้วค่ะ อืม พอดีใช้ยาสีฟันเนี้ย ทั้งที่เสียว ทั้งที่แบบปวดฟัน ก็เอาอยู่ค่ะ ก็เลยเนี่ยจนป่านนี้ก็เลยยังไม่ได้ไปถอนเนาะ ก็ยอมฟันหลอนิดนึง แต่ว่ามันก็ยังเหมือนกับว่าแน่นอะเนาะ มันก็ไม่ได้โยกอะไร ก็เลยเก็บไว้ก่อน อืม เนาะ ตามวัย อืม แต่ก็ดีเนาะ พูดถึงว่าถ้าเราได้เจอสิ่งที่เรา ก็คือเราใช้แล้วมันแบบโอเคอะ เราก็ เราก็พอใจกับมันเนาะ แล้วก็อยากที่จะไปบอกต่อได้อะค่ะ ทีนี้ อืม มีอยู่ครั้งหนึ่งอะ เคยปวดฟันเนาะ ปวดมาก ตอนนั้นประมาณเที่ยงคืนได้แล้วค่ะ ทีเนี้ยนึกขึ้นมาได้ ก็เลยเอายาสีฟันเนี่ยค่ะ มาป้าย แล้วมันก็ออกฤทธิ์ค่ะ ก็คือมันจะดูดวืดวืดวืดเลยค่ะ ประมาณแป๊บเดียวค่ะ อาการปวดนั้นก็หายเป็นปลิดทิ้งเลย ทีนี้โอ้โหดีใจมากตื่นเต้นอยากจะบอก อยากจะบอกผู้คนว่า อืม ยาสีฟันนี้มันสุดยอดอะค่ะ เนาะ อืม ทั้งแปรงด้วยก็ดีดี เศษอาหารนี่ออกหมดเนาะ ก็ ก็เลยฟันก็ยังอยู่ได้ แต่ว่า อยู่ได้แบบมันก็ผุไปบ้างอะนะตามอายุอะนะ ทีนี้แต่ว่ามันก็ไม่ได้ปวดแล้วก็ไม่ได้เสียวเนาะ แล้วมันก็ยังแน่นอยู่ไง ก็เลยเก็บไว้ก่อน เอาไว้เคี้ยวอาหารก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวค่อย ค่อยว่ากันว่า ถ้าเกิดว่าเราอยากจะสวยเราก็ค่อยไปถอนออกแล้วก็ใส่ฟันปลอมเอาเนาะ ค่ะ อืม นี่แหละก็เป็นอีก อีกอันหนึ่งที่ว่ามันน่าที่จะแบบดีอะ เคยเปลี่ยนนะ เคยคิดว่าจะเปลี่ยนยาสีฟันค่ะ ทีเนี้ยเคยเปลี่ยนแล้วด้วย แต่พอเสร็จสรรพก็มันไม่ใช่อะค่ะ พอแปรงได้ครั้งหนึ่งก็มัน มันแตกต่างจากที่ใช้อยู่อะค่ะ อืม ก็เลยต้องกลับมาใช้อีกเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็นอกจากว่าจะแปรงฟันแล้วนะ ก็ยังน้ำกัดเท้าใช่ไหม เอายาสีฟันเนี่ยค่ะ ป้ายคืนเดียวหายเลยค่ะ โหมันกับตัวดิฉันเองอะประสบกับยาสีฟันอันเนี้ยมาค่ะ จะให้บอกไหมว่าเป็นยาสีฟันอะไร ค่ะ อย่าบอกใครนะ ของไลฟ์กรุ๊ปค่ะ เนาะ ใช้แล้วจะติดใจนะคะ ลอง ลองใช้เหมือนดิฉันดูแล้วกันค่ะ นะ ไม่เสียหลาย ไม่แพงค่ะ ไม่แพง แล้วเราก็ไม่แถมน้ำ ไอ้ไม่แถมไอ้นี่ให้ด้วยแป้งอ่ะ เรามีแต่แบบสมุนไพรสองชนิดเท่านั้นเอง มีว่านหางจระเข้กับเห็ดหลินจือค่ะ แล้วก็มีสาร สารขัดฟันชนิด ละเอียดอะค่ะเนาะไม่ทำลาย เคลือบฟันเราเนาะอย่างเงี้ยค่ะก็คือในส่วนของที่เป็นส่วนผสมของยาสีฟันเราไงอืมราคาก็ไม่แพงอืม นะเดี๋ยววันหลังจะมาบอกว่าเท่าไหร่เนาะ ใช้ได้นานเลยค่ะอืมยิ่งใช้คนเดียวนะอืมเป็นหลายๆเดือนมาก ค่ะนอกจากนั้นแล้วบางคนก็ยังเอามาล้างหน้าอีกนะแล้วก็มาล้างแบบถูตรงจักแร้ทำให้จักแร้ขาวแล้วบางคนก็เอาไปล้างน้องค่ะหลากหลายค่ะ หลากหลายในการใช้เลยยาสีฟันของเราเนาะ ค่ะถ้ามีโอกาสก็อยากจะให้ลองใช้ดูนะคะ ค่ะวันนี้คลิปนี้ก็มีประโยชน์นิดนึงเนาะอืมเกี่ยวกับตัวเองไงแล้วก็มาแชร์มาแชร์ให้เพื่อนๆฟังเนาะเผื่อจะได้แบบมาลองใช้แล้วก็ดู ดูว่าแบบมันได้ผลเหมือนเหมือนดิฉันไหมนะลองดูค่ะค่ะคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ